รู้ตัวอีกทีฉันก็ดันเป็นตัวละครที่ไม่เคยมีในนิยายแล้วตอนที่ 4 องค์ชายสามหลงอวิ๋นที่ควรตาย รุ่งเช้าในวังหลวงอากาศเย็นสบายลมอ่อนพัดผ่านสวนหลวงทำให้ใบไม้ไหวเบาๆแสงแดดอ่อนกระทบกับศาลากลางน้ำที่ตั้งตระหง่านสะท้อนเงาผืนน้ำเป็นภาพที่งดงามราวกับภาพวาดภายในศาลาหรูหรานั้นชายหนุ่มผู้หนึ่งกำลังนั่งจิบชาอย่างสงบเขาสวมอาภรณ์สีขาวสะอาดตัดกับเส้นผมสีดำสนิทที่ถูกมัดไว้อย่างเรียบร้อยแววตาของเขาอบอุ่นอ่อนโยนและเต็มไปด้วยความจริงใจเขาคือหลงอวิ๋นองค์ชายสามแห่งแคว้นต้าเซีย ต่างจากพี่ชายต่างมารดาของเขาอย่างหลงจินหยางผู้เย็นชาและเฉียบขาดและหลงเจี้ยนเฉิน ที่สุภาพอ่อนน้อมแต่เจ้าเล่ห์กว่าใครๆหลงอวิ๋นกลับเป็นชายหนุ่มที่เต็มไปด้วยความซื่อสัตย์และใจดีเขาเป็นบุคคลที่ได้รับความเคารพจากขุนนางฝ่ายกลางและได้รับความรักและเคารพจากเหล่าทหารเป็นอย่างมาก แม้ว่าเขาจะไม่ได้มีอำนาจทางการเมืองมากเท่ากับองค์รัชทายาทแต่บทบาทของเขาในราชสำนักก็สำคัญไม่น้อย เขาเป็นกำลังสำคัญที่ช่วยค้ำจุนรัชทายาททั้งในด้านกำลังพลและอิทธิพลในหมู่ทหารแต่สิ่งที่ทำให้เขาแตกต่างจากเชื้อพระวงศ์คนอื่นๆคือความจริงใจและซื่อสัตย์ต่อรัชทายาทองค์ชายสามเสียงขันทีเอ่ยขึ้นอย่างนอบน้อมพลางก้าวเข้ามาในศาลาอย่างระมัดระวังองค์รัชทายาททรงเรียกให้เข้าพบพะยะค่ะหลงอวินพยักหน้าก่อนจะวางถ้วยชาลงอย่างแผ่วเบาแม้สีหน้ายังคงสงบแต่ในดวงตากลับฉายแววเคร่งเครียดเขารู้ดีว่าหากองค์รัชทายาทเรียกพบย่อมต้องเป็นเรื่องสำคัญตลอดหลายวันที่ผ่านมาราชสำนักเต็มไป ด้วยความตึงเครียดข่าวลือเกี่ยวกับการทรยศและการลอบสังหารแพร่สะพัดไปทั่วและเขารู้ดีว่าตัวเองอาจตกเป็นเป้าหมายต่อไป แม้จะเป็นเพียงความคิดเล็กคิดน้อยแต่หากพลาดแม้แต่นิดเดียวก็อาจหมายถึงชีวิต ภายในท้องพระโรงด้านในองค์รัชทายาทหลงจินหยางกำลังยืนรออยู่ใบหน้าของพระองค์เย็นชาและนิ่งเฉียบดวงตาคมกริบมองมาที่เขาอย่างเคร่งขรึม เจ้ามาสายน้ำเสียงขององค์รัชทายาทนิ่งเรียบแต่ไม่ได้เย็นชาอย่างที่คนทั่วไปมักจะได้ยินและก็ไม่ได้แฝงไปด้วยความไม่พอใจแต่อย่างใด มาพบพี่ใหญ่กระหม่อมก็ต้องเตรียมตัวเล็กน้อยหลงอวินตอบพร้อมรอยยิ้มบางๆแม้จะรู้ว่าอีกฝ่ายไม่ได้ตำหนิอย่างจริงจังแต่เขาก็ยังตอบกลับพี่ชายต่างมารดาอย่างหยอกล้อหลงจินหยางจ้องมองเขาครู่หนึ่งก่อนจะถอนหายใจเบาๆเรามีเรื่องต้องพูดกันบรรยากาศรอบตัวเต็มไปด้วยแรงกดดันและนี่คือจุดเริ่มต้นของเหตุการณ์ที่จะเปลี่ยนแปลงชะตากรรมของพวกเขาทั้งหมดไป๋ซูเหยียนนั่งนิ่งอยู่ในศาลาเล็กของจวนไปดวงตาจับจ้องไปยังถ้วยชาตรงหน้าอย่างเลื่อนลอยแม้ว่าบรรยากาศโดยรอบจะสงบเงียบแต่ภายในใจของนางกลับเต็มไปด้วยความคิดที่สับสน นางจำได้อย่างชัดเจนว่าในนิยายหลงหวินองค์ชายสามผู้เป็นน้องชายต่างมารดาขององค์รัชทายาทถูกลอบสังหารระหว่างการเดินทางไปตรวจดูค่ายทหารชายแดนเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วและไม่มีใครสามารถช่วยเหลือเขาได้ หลงอวินเป็นบุคคลที่ภักดีและซื่อสัตย์ที่สุดต่อองค์รัชทายาทเขาไม่ได้มีอำนาจทางการเมืองมากเท่าพี่ชายแต่เขาคือเสาหลักสำคัญที่ค้ำจุนองค์รัชทายาททั้งในด้านการทหารและการสนับสนุนทางการเมือง ในชาติที่แล้วเมื่อเขาถูกสังหารมันส่งผลกระทบอย่างหนักต่อหลงจินหยางองค์รัชทายาทที่เคยมั่นคงกลับต้องต่อสู้กับศัตรูโดยลำพังขาดพันธมิตรที่ไว้ใจได้และมันเป็นหนึ่งในเหตุผลสำคัญที่ทำให้เส้นทางสู่บัลลังก์ของเขายากลำบากขึ้นกว่าเดิม แผนลอบสังหารหลงอวินไม่ใช่เพียงแค่การกำจัดศัตรูแต่เป็นกลยุทธ์ที่องค์ชายรองหลงเจี้ยนเฉินวางไว้อย่างแยบยลองค์ชายรองรู้ดีว่าการโค่นล้มองค์รัชทายาทไม่อาจทำได้ในทันที ดังนั้นเขาจึงเลือกเล่นงานจากคนรอบข้างแทน เขาวางแผนให้หลงอวินถูกสังหารอย่างแนบเนียน โดยทำให้ดูเหมือนเป็นฝีมือของกองทหารต่างแคว้นที่สุ่มโจมตีแต่แท้จริงแล้วคนที่อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์นี้ก็คือเขาเอง ไป๋ซูเหยียนกำถ้วยชาแน่นขึ้นเล็กน้อยนางไม่ต้องการให้สิ่งนั้นเกิดขึ้นอีก แม้ว่าโลกใบนี้จะไม่ใช่โลกเดิมของนางแม้ว่าหลงอวินจะไม่รู้จักนางเลยก็ตาม แต่เขาเป็นหนึ่งในตัวละครที่นางชื่นชมมากที่สุด เขาไม่ใช่เพียงแค่ตัวประกอบที่ตายไปเพื่อสร้างปมให้พระเอกเพื่อเพิ่มให้เนื้อเรื่องน่าติดตามแต่เป็นบุคคลที่มีความหมายและสำคัญในเนื้อเรื่อง หากเขายังอยู่ข้างกายองค์รัชทายาทความแข็งแกร่งของฝ่ายพระเอกจะมั่นคงยิ่งขึ้น แต่หากเขาตายไปเหมือนเดิม หลงจินหยางจะต้องเผชิญหน้ากับศัตรูที่แข็งแกร่งกว่าเดิมเพียงลำพัง ไป๋ซูเหยียนไม่ใช่คนที่เชี่ยวชาญเรื่องการเมืองหรือการวางแผนการรบแต่นางเข้าใจถึงผลกระทบของเหตุการณ์ต่างๆที่จะเกิดขึ้น แม้จะบอกตัวเองว่าไม่อยากเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเส้นเรื่องเดิมแต่เมื่อเป็นเรื่องของหลงหวิน นางรู้ดีว่าต้องทำอะไรสักอย่าง นางไม่รู้ว่าตัวเองจะสามารถเปลี่ยนแปลงโชคชะตาของเขาได้มากน้อยเพียงใด แต่หากมีทางใดที่สามารถช่วยชีวิตเขาได้ นางจะไม่ลังเลเลยแม้แต่น้อย ไป๋ซูเหยียนพิงพนักเก้าอี้พลางถอนหายใจยาวดวงตาของนางจับจ้องไปยังเบื้องนอกหน้าต่างราวกับกำลังครุ่นคิดเรื่องสำคัญนางไม่อาจปล่อยให้หลงอวินต้องตายซ้ำรอยเดิมได้ไม่ใช่เพียงเพราะเขามีบทบาทสำคัญในการสนับสนุนองค์รัชทายาทแต่เพราะเขาเป็นตัวละครที่นางชื่นชมที่สุด ในโลกเดิมของนางก่อนที่นางจะตกเข้ามาในนิยายนี้หลงอวินเป็นตัวละครที่ได้รับความรักจากผู้อ่านเสมอแม้จะเป็นเพียงองค์ชายรองที่ไม่มีสิทธิ์ในบัลลังก์แต่เขากลับเป็นคนที่ซื่อตรงเที่ยงตรงและภักดีอย่างถึงที่สุดเขาแตกต่างจากเชื้อพระวงศ์คนอื่นที่มักเต็มไปด้วยเล่ห์เหลี่ยมและความเห็นแก่ตัว เขาเป็นคนที่พร้อมจะเอาชีวิตเข้าแลกเพื่อปกป้องพี่ชายของเขาและนั่นคือสิ่งที่ทำให้การตายของเขาสร้างความสะเทือนใจให้กับผู้อ่านเสมอและนั่นรวมถึงตัวนางด้วย แม้จะรู้อยู่แก่ใจว่าการเปลี่ยนแปลงชะตากรรมของตัวละครหลักอาจนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ไม่คาดคิด แต่นางไม่อาจทนนิ่งเฉยปล่อยให้หลงอวินต้องตายได้อีกครั้งไป๋ซูเหยียนเริ่มลงมือหาข้อมูลเกี่ยวกับแผนลอบสังหาร ในนิยายไม่ได้ให้รายละเอียดมากนักเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้มีเพียงคำบรรยายว่าหลงหวินถูกซุ่มโจมตีระหว่างเดินทางไปตรวจตาค่ายทหารที่ชายแดนและไม่มีใครรอดชีวิตจากเหตุการณ์นั้นเลย แต่ในโลกแห่งความเป็นจริงย่อมต้องมีเบาะแสซ่อนอยู่ นางเริ่มสืบจากรายชื่อขุนนางที่เกี่ยวข้องกับเส้นทางเดินทางของหลงอวิน รายงานเกี่ยวกับเส้นทางที่เขาจะใช้รวมถึงผู้ติดตามที่เดินทางไปด้วย นางพบว่าเส้นทางที่องค์ชายสามใช้เดินทางนั้นเป็นเส้นทางที่ถูกกำหนดขึ้นใหม่ไม่นานมานี้และที่สำคัญเส้นทางนี้ผ่านพื้นที่ซึ่งมีข่าวว่ากองโจรป่าและทหารต่างแคว้นเคลื่อนไหวบ่อยครั้งไป๋ซูเหยียนขมวดคิ้วแน่นนี่คือแผนที่ถูกวางไว้อย่างจงใจและรัดกุม นางใช้เวลาหลายวันแซงทำเป็นไปไหว้พระที่อารามตงหลินแต่แท้จริงแล้วกำลังลอบฟังข่าวสารจากเหล่าพ่อค้าและขุนนางที่เดินทางผ่านข้อมูลที่ได้รับทำให้นางยิ่งมั่นใจว่ามีบางคนอยู่เบื้องหลังเหตุการณ์นี้ ขณะเดียวกันนางก็ต้องระวังไม่ให้ตัวเองตกเป็นเป้าสงสัย ไป๋ซูเหยียนแซงทำเป็นคุณหนูที่ไม่สนใจเรื่องการเมือง แต่กลับคอยส่งข่าวสารเล็กๆน้อยๆให้กับพ่อค้าคนสนิทที่นางเคยช่วยไว้เพื่อให้ข่าวแพร่กระจายไปยังคนที่เหมาะสม นางต้องการให้มีการปรับเปลี่ยนเส้นทางเดินทางขององค์ชายสามแต่ทุกอย่างต้องเป็นไปอย่างแนบเนียนไม่มีใครรู้ได้ว่านางเป็นผู้วางหมากนี้ขึ้นมา ไป๋ซูเหยียนรู้ดีว่าหากนางลงมือเปลี่ยนแปลงแผนการลอบสังหารอย่างโจ่งแจ้งศัตรูที่อยู่เบื้องหลังจะต้องไหวตัวทัน นางไม่สามารถเข้าไปเตือนหลงอวินโดยตรงหรือบอกองค์รัชทายาทได้เพราะจะทำให้ทุกอย่างผิดแปลกไปจากเส้นเรื่องเดิมจนเกินไป ดังนั้นนางต้องหาทางแทรกแซงโดยไม่ให้ผู้ใดจับพิรุธได้ นางเริ่มจากการเปลี่ยนรายละเอียดเล็กๆน้อยๆในเส้นทางเดินทางของหลงอวินตามกำหนดเดิมขบวนของเขาจะต้องผ่านเส้นทางสายหนึ่งที่อยู่ใกล้พื้นที่ป่าลึกซึ่งเป็นบริเวณที่มักมีโจรป่าชุกชุม หากขบวนเดินทางผ่านเส้นทางนี้ความเสี่ยงที่จะถูกซุ่มโจมตีก็สูงขึ้นตามไปด้วย ศัตรูสามารถจัดฉากให้เป็นการปล้นฆ่าธรรมดาหรือการลอบโจมตีของอีกแคว้นได้โดยไม่ทิ้งร่องรอยใดๆ ไป๋ซูเหยียนใช้เครือข่ายข่าวสารของตระกูลไปปล่อยข่าวว่ามีกลุ่มกองโจรขนาดใหญ่เคลื่อนไหวอยู่ในพื้นที่นั้นทำให้ขุนนางฝ่ายปกครองเสนอให้มีการเปลี่ยนเส้นทางเดินทางขององค์ชายสามไปใช้เส้นทางที่ปลอดภัยกว่าแทน นอกจากนั้น นางยังส่งเบาะแสบางอย่างไปยังขุนนางผู้รับผิดชอบเส้นทางเดินทัพว่าอาจมีคนคิดไม่ซื่อหวังเล่นงานเชื้อพระวงศ์ระหว่างทางข้อความนี้ถูกส่งต่อไปอย่างเงียบๆผ่านมือของพ่อค้าและสายข่าวไม่เพียงเท่านั้น นางยังจัดฉากเหตุการณ์เล็กๆน้อยๆให้เกิดขึ้นก่อนวันเดินทาง มีรายงานว่ากลุ่มพ่อค้าคาราวานถูกปล้นแถวเส้นทางเดิมที่หลงอวินจะใช้บ่าวรับใช้ในวังเริ่มพูดคุยถึงความไม่ปลอดภัยของเส้นทางนั้นมากขึ้น เมื่อข่าวกระจายไปถึงหูของเหล่าขุนนางที่รับผิดชอบดูแลเส้นทางเดินทางของเชื้อพระวงศ์พวกเขาจึงตัดสินใจเพิ่มจำนวนองครักษ์ที่เดินทางไปกับหลงอวินการเพิ่มกำลังคุ้มกันเป็นสิ่งที่ทำให้ศัตรูไม่สามารถลงมือได้ง่ายๆเพราะหากเกิดการปะทะโอกาสที่แผนการจะล้มเหลวและถูกสาวถึงตัวผู้บงการก็มีสูง แม้ว่านางจะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงทุกอย่างได้ แต่นางก็ทำให้สถานการณ์แตกต่างไปจากเดิมเล็กน้อย เพียงเล็กน้อยแต่บางทีมันอาจเพียงพอแล้วที่จะเปลี่ยนแปลงชะตากรรมของหลงอวินไปตลอดกาล ไป๋ซูเหยียนเฝ้าสังเกตทุกความเคลื่อนไหวอย่างเงียบๆนางรู้ดีว่าการกระทำของนางในครั้งนี้อาจมีผลกระทบต่อเนื้อเรื่องมากกว่าที่คิด แต่นางเลือกแล้ว นางจะไม่ปล่อยให้เขาตายเสียงกีบม้ากระทบพื้นดังสะท้อนก้องไปทั่วผืนป่าท่ามกลางความมืดมิดเสียงโลหะปะทะกันเป็นระยะ สะท้อนถึงการต่อสู้ที่กำลังดุเดือดขึ้นทุกขณะกลุ่มมือสังหารที่เตรียมซุ่มโจมตีขบวนของหลงหวินถูกขัดขวางโดยกองทหารที่องค์รัชทายาทนำมาเสริมกำลังอย่างลับๆสิ่งที่พวกมันคาดหวังว่าขบวนขององค์ชายสามจะอ่อนแอไร้การป้องกันกลับกลายเป็นว่าพวกมันต้องเผชิญกับแนวตั้งรับที่แข็งแกร่งเกินกว่าที่คาดคิดเสียงโห่ร้องของทหารก้องไปทั่วบริเวณขณะเดียวกันแสงคบเพลิงจากกองทหารส่องสว่างไล่ความมืดมิดออกไป มือสังหารบางส่วนเริ่มตระหนักว่าพวกตนตกหลุมพรางและพยายามล่าถอยหลงอวินที่อยู่กลางขบวนกำดาบแน่นแม้จะมีบาดแผลเล็กน้อยจากการปะทะแต่เขายังคงยืนหยัดต่อสู้อย่างไม่ถอยองค์ชายต้องรีบออกจากที่นี่เสียงองครักษ์ตะโกนเตือนขณะที่เขาพยายามเปิดทางให้หลงอวินควบม้าออกไป หลงอวินพยักหน้าก่อนจะกระชับบังเหียนม้าและเร่งฝีเท้าออกจากวงล้อมขณะที่กองกำลังขององค์รัชทายาทเริ่มเข้าควบคุมสถานการณ์อย่างเด็ดขาด เมื่อทุกอย่างสงบลงร่างของมือสังหารนอนกระจัดกระจายไปทั่วพื้นป่าบางส่วนถูกจับเป็นเชลยเพื่อรอการสอบสวนองค์รัชทายาทหลงจินหยางมองน้องชายของตนอย่างพิจารณาสายตาของเขากวาดมองร่องรอยบาดแผลเล็กน้อยบนร่างของหลงอวิน เจ้าปลอดภัยดีหรือไม่พระองค์เอ่ยถามน้ำเสียงราบเรียบแต่แฝงไปด้วยความห่วงใยหลงอวินพยักหน้าแม้จะยังมีอาการอ่อนแรงจากการต่อสู้ข้าปลอดภัยท่านพี่ท่านรู้ได้อย่างไรว่าข้าจะถูกลอบโจมตีหลงจินหยางจ้องลึกเข้าไปในดวงตาของเขาก่อนจะตอบเรียบๆข้ามีแหล่งข่าวของข้า เหมือนกับเหล่าขุนนางพวกนั้นหรือหลงอวินตั้งคำถามก็มีเชิง แต่ต้องมีใครบางคนที่ทำให้แผนลอบสังหารนี้ผิดเพี้ยนไปหลงจินหยางพึมพำกับตัวเอง ก่อนจะครุ่นคิดถึงบุคคลหนึ่งที่ทำให้เขาสงสัย ไป๋ซูเหยียน ตั้งแต่ครั้งแรกที่นางรอดชีวิตจากเหตุการณ์ลอบสังหาร นางก็มีบางอย่างที่แตกต่างไปจากเดิม นางมีปฏิกิริยาที่แปลกประหลาดเกินกว่าที่จะเป็นเพียงเรื่องบังเอิญและนางมีวิธีหลบเลี่ยงอันตรายได้อย่างไม่น่าเป็นไปได้ อีกด้านหนึ่งหลงอวินเองก็เริ่มสงสัยเช่นกัน เหตุใดก่อนเดินทางเหล่าขุนนางบางคนถึงได้เสนอเส้นทางการเดินทางใหม่เป็นเพราะข่าวลือในหมู่ชาวบ้านงั้นหรือ เหตุใดเส้นทางที่ควรเป็นจุดสังหารกลับเปลี่ยนไป และสำคัญที่สุดทำไมเขาถึงรอดมาได้การซุ่มโจมตีในครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องธรรมดาคนที่วางแผนต้องมั่นใจอย่างแน่นอนว่าตนจะประสบความสำเร็จแต่กลับพลาดไปอย่างไม่น่าเชื่อมันเป็นเพียงโชคชะตาที่เปลี่ยนไปเองหรือมีใครบางคนอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้กันแน่ บางอย่างกำลังเปลี่ยนแปลงไปและทั้งสองพี่น้องต่างรู้ดีว่าพวกเขาต้องค้นหาคำตอบให้ได้ หลงจินหยางมองน้องชายของตนอีกครั้งก่อนจะกล่าวเสียงเรียบเจ้าควรกลับไปพักที่จวนเรียกให้หมอหลวงมารักษาบาดแผลเจ้าหลงหวินพยักหน้าแม้จะไม่ค่อยเข้าใจความคิดของพี่ชายมากนัก แล้วท่านเล่า องค์รัชทายาทหลุบตาลงเล็กน้อยก่อนจะหันมาสบตากับเขาข้าจะจัดการตรงนี้ ทั้งสองพี่น้องมองหน้ากันครู่หนึ่งต่างฝ่ายต่างเข้าใจโดยไม่ต้องกล่าวสิ่งใดมาก สุดท้ายหลงอวินหันหลังขึ้นมาควบกลับไปยังเมืองหลวง ส่วนองค์รัชทายาทยังคงยืนอยู่ที่เดิม เฝ้ามองไปยังเส้นทางที่น้องชายของเขาจากไป ในใจเต็มไปด้วยความคิดที่ยังไร้คำตอบเช้าวันต่อมา บรรยากาศในวังหลวงยังคงเต็มไปด้วยความเคร่งเครียดข่าวลือเกี่ยวกับเส้นทางอันตรายนอกเมืองยังคงแพร่สะพัดและที่สำคัญหลงอวินรอดชีวิตทั้งที่ตามแผนเดิมเขาควรจะต้องตายหลงจินหยางยืนอยู่ในห้องทรงงานมองออกไปยังสวนกว้างเบื้องหน้ามือกำจดหมายรายงานแน่นการรอดชีวิตของหลงหวินทำให้เขาเริ่มฉุกคิดนี่ไม่ใช่เพียงเรื่องบังเอิญ ศัตรูที่วางแผนลอบสังหารหลงอวินไม่ได้เป็นพวกที่ประมาทพอจะให้แผนล้มเหลวโดยไร้เหตุผลต้องมีใครบางคนรู้เรื่องนี้ก่อนเวลาและลงมือแทรกแซงอย่างแนบเนียน ใครบางคนที่สามารถเปลี่ยนเส้นทางขององค์ชายสามได้ โดยที่แม้แต่เขาเองยังไม่แน่ใจว่าเกิดขึ้นได้อย่างไรหลงจินหยางไม่ใช่คนที่จะปล่อยให้เรื่องเช่นนี้ผ่านไปโดยไม่สืบหาความจริง ไป๋ซูเหยียนชื่อนี้ผุดขึ้นมาในความคิดของเขาซ้ำแล้วซ้ำเล่านางเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้หรือไม่ ก่อนหน้านี้นางเป็นเพียงคุณหนูที่ไม่มีใครให้ความสำคัญบุตรีของตระกูลขุนนางที่ไม่มีอำนาจทางการเมืองมากนัก แต่สิ่งที่เขาเห็นในตอนนี้กลับไม่ใช่แบบนั้น นางสงบเยือกเย็นเกินไป รอบคอบเกินกว่าหญิงสาวในเรือนหลังทั่วไปและที่สำคัญนางพยายามหลีกเลี่ยงเขามากเกินไป นี่ไม่ใช่การกระทำของหญิงสาวไร้เดียงสาแต่มันคือการกระทำของคนที่กำลังซ่อนบางอย่างสายพระเนตรขององค์รัชทายาทเปลี่ยนเป็นเย็นเยียบเขาตัดสินใจแล้ว จับตาดูนางให้มากขึ้น รายงานทุกความเคลื่อนไหวของไป๋ซูเหยียนมาให้ข้าเสียงทรงอำนาจขององค์รัชทายาทดังขึ้นขณะที่องครักษ์เงาโค้งคำนับรับคำสั่งก่อนจะหายไปในความมืดวันต่อมาหลงจินหยางเดินทางงอไปยังอารามตงหลินแม้จะบอกว่าเป็นการมาสักการะและพบปะเจ้าอาวาสแต่เขารู้ดีว่ามีโอกาสสูงที่ไป๋ซูเหยียนจะอยู่ที่นี่ และก็เป็นไปตามที่คาดไป๋ซูเหยียนอยู่ที่นั่น นางกำลังถวายเครื่องหอมต่อหน้าองค์พระเสียงสวดแผ่วเบาของพระในอารามดังคลอไปกับสายลม แต่ความเงียบสงบนี้กลับทำให้ความสงสัยในใจเขายิ่งเพิ่มพูนสายตาขององค์รัชทายาทจับจ้องอยู่ที่นางไม่ห่าง ไป๋ซูเหยียนเองก็รับรู้ถึงแรงกดดันที่ก่อตัวขึ้นรอบตัว นางสัมผัสได้ถึงความเปลี่ยนแปลงในบรรยากาศยามที่องค์รัชทายาทอยู่ใกล้หรือเขาจะรู้ทันนางไป๋ซูเหยียนตั้งคำถามกับตัวเอง อันตรายเกินไป นางไม่อาจเปิดเผยได้ว่าตัวเองทำอะไรไป มิฉะนั้นบทบาทของนางในโลกใบนี้อาจจบลงเร็วกว่าที่คาดแต่หากองค์รัชทายาทเริ่มสงสัยนางจริงๆนางจะหลีกเลี่ยงสายตาเฉียบคมนั้นไปได้อีกนานแค่ไหนกัน หลงจินหยางไม่ได้เป็นคนที่ปล่อยให้ความสงสัยดำเนินไปโดยไร้คำตอบและไป๋ซูเหยียนเองก็รู้ดีว่านางไม่มีทางหลบเลี่ยงสายตาของพระองค์ได้นานนัก ดังนั้นเมื่อนางมาถึงอารามตงหลินเพื่อไหว้พระนางจึงไม่แปลกใจเมื่อสัมผัสได้ถึงสายตาที่คุ้นเคยจ้องมองมา คุณหนูไปเสียงเรียบนิ่งดังขึ้นท่ามกลางบรรยากาศอันเงียบสงบของอาราม ไป๋ซูเหยียนชะงักเล็กน้อยก่อนจะหันกลับไปเผชิญหน้ากับองค์รัชทายาทนางประสานมือคารวะตามมารยาทองค์รัชทายาทนางกล่าวเสียงเรียบ หลงจินหยางยืนอยู่ภายใต้เงาของต้นสนใหญ่ดวงตาคมกริบจับจ้องมายังนางอย่างพิจารณาเจ้ามาอารามบ่อยขึ้นพระองค์กล่าวเรียบๆดูเหมือนเจ้าจะมีเรื่องให้ครุ่นคิดอยู่ไม่น้อย ไป๋ซูเหยียนระวังคำพูดของตนเองอย่างถี่ถ้วน หม่อมฉันเพียงต้องการสงบจิตใจไม่มีสิ่งใดเป็นพิเศษเพคะสงบจิตใจ หลงจินหยางเลิกคิ้วขึ้นเล็กน้อยรอยยิ้มบางเบาผุดขึ้นที่มุมปากเป็นเช่นนั้นจริงหรือไป๋ซูเหยียนรักษาท่าทีเยือกเย็นองค์รัชทายาททรงหมายยอความว่าอย่างไรเพคะบางครั้งข้าอดสงสัยไม่ได้ว่าเจ้ารู้อะไรบางอย่างมากกว่าที่ควรจะรู้น้ำเสียงขององค์รัชทายาทเรียบเรื่อยแต่แรงกดดันแฝงอยู่ในทุกถ้อยคำหัวใจของไป๋ซูเหยียนเต้นแรงขึ้นแต่นางยังคงรักษาท่าทีสงบนิ่งหม่อมฉันเป็นเพียงสตรีธรรมดาจะไปรู้อะไรได้เพคะ นางตอบกลับด้วยน้ำเสียงมั่นคงหลงจินหยางจ้องนางนิ่งอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะยิ้มบางๆอย่าถือสาข้าเลยข้าก็แค่สงสัยและข้ามักจะหาคำตอบให้กับความสงสัยของข้าเสมอไป๋ซูเหยียนรู้ดีว่าเขาอย่างเชิงนางนี่เป็นเพียงการเริ่มต้นเท่านั้น แต่ก่อนที่ไป๋ซูเหยียนจะเอ่ยสิ่งใดต่อองค์รัชทายาทก็กลับเปลี่ยนเรื่องกระทันหันเจ้าเชื่อในโชคชะตาหรือไม่คุณหนูไปซูเหยียนนิ่งไปเล็กน้อยก่อนจะตอบอย่างระมัดระวังหม่อมฉันเชื่อว่าโชคชะตาขึ้นอยู่กับการกระทำของผู้คนเพคะหลงจินหยางมองนางครู่หนึ่งก่อนจะกล่าวเบาๆข้าก็คิดเช่นนั้นไป๋ซูเหยียนขมวดคิ้วเล็กน้อยกับคำพูดของพระองค์แต่ไม่ทันได้ถามอะไรองค์รัชทายาทก็เอ่ยขึ้นอีกครั้งข้าอยากสนทนากับเจ้ามากกว่านี้หากเจ้าไม่รังเกียจไป๋ซูเหยียนเลิกคิ้วเล็กน้อยแต่ยังคงตอบกลับ อย่างระมัดระวังหม่อมฉันเป็นเพียงสตรีธรรมดามิกล้ารบกวนพระองค์เพคะหลงจินหยางยิ้มบางแววตาคล้ายอ่านใจนางได้บางครั้งข้าก็อยากสนทนากับคนที่มิได้หวังผลประโยชน์จากข้าไป๋ซูเหยียนนิ่งเงียบไปครู่หนึ่งท่านกล่าวมาถึงขนาดนี้จะให้ข้าปฏิเสธอย่างไรกันเหล่าไป๋ซูเหยียนแอบตำหนิชายศตรงหน้าอยู่ในใจก่อนจะโค้งศีรษะเล็กน้อยเช่นนั้นหม่อมฉันก็ขอถือว่าเป็นเกียรติแล้วเพคะนางตอบพร้อมบางเบาบนใบหน้าสายตาขององค์รัชทายาทยังคงจับจ้องนางอย่างพินิจ แต่พระองค์ไม่ได้กล่าวอะไรต่อราวกับกำลังครุ่นคิดบางอย่างอยู่ กดติดตามช่องตำหนักหมื่นอักษรและเปิดแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดตอนต่อไป อย่าลืมกดไลค์และแชร์เพื่อสนับสนุนให้เรานำเสนอเรื่องราวสุดเข้มข้นต่อไป